การปลีกตัวออกไปจากสังคมนะคะ ถ้า introvert จริงๆแล้วอยู่ได้ไม่มีปัญหา แต่จริงๆอ่ะจะมีตัวแฝงเร้นอยู่ในนั้นว่ามันอยู่ไม่ได้นะ แต่เขาจำยอมที่ต้องปลีกตัวออกจากสังคมออกไปอ่ะ ตรงนี้อยากจะให้เข้าไปดูสาเหตุมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการปลีกตัวออกไปมันเป็นสัญญาณของความไม่สมดุลระหว่างร่างกายและจิตใจ
เออ
ทางด้านจิตใจก็เช่นอะไรบ้าง เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าในสังคม ก็เลยอ่ะปลีกตัวออกไปซะ แต่ทางสภาพร่างกายค่ะคุณเป้ มันจะมีว่าการไม่สมดุลของสารชีวเคมีในร่างกาย เอาง่ายๆนะ ขาดวิตามินนี้ก็ได้ วิตามิน บี ที่จะเป็นตัวที่ไปเสริม energy ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่เสริมให้ได้ หรือแม้กระทั่งกรดอะมิโนบางอย่าง ที่จะไปเสริมทำให้เกิดความฮึกเหิม ความอยากจะทำอะไรหรืออะไรเงี้ย อยากจะเข้าสู่สังคมนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือสารเสริมอาหาร ที่เจออีกอันหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็คือว่าการที่เรามีสังคมที่เราอยู่กับสื่อออนไลน์มากเกินไปก็จะทำให้เขาเรียนรู้ในการเข้าสังคมน้อยเกินไป ตรงนี้ก็ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะ ก็อีกที่แรงแซงทางโค้งขึ้นมาก็คือว่าขบวนการอักเสบเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงสารชีวภาพ หรือสารสื่อประสาทบางอย่างในสมองทำให้เกิดการแสดงออกที่บอกว่าปลีกตัวออกจากสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้เราต้องตระหนักแล้วเราก็ต้องใส่ใจและยิ่งสำคัญที่สุดนะครอบครัวเราอยู่กับคนข้างๆเนี่ยเราต้องหมั่นใส่ใจก็ลองสังเกตแบบไม่ชัดเจนแบบเชิงประจักษ์ให้เขารู้ว่าเราสังเกตเขามากมันแค่ความห่วงใยที่เราจะส่งแมสเสจถึงกันครับเป็นเรื่องราวดีๆครับฝากไว้นะครับ